สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดราม่าถล่มน้องร้องสาวชื่อดัง ถูกชาวเน็ตแห่ติง ชี้ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกลางสนามบิน เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ เมื่อศิลปินลูกทุ่งสาวชื่อดัง อย่างลำไยไหทองคำถูกชาวเน็ตแห่ติงหนัก หลังมีคลิปเผยให้เห็นเธอ นั่งกินอาหารง่ายๆ ระหว่างรอเที่ยวบินที่สนามบิน แม้หลายคนจะชื่นชมความเป็นกันเอง และการใช้ชีวิตติดดินของเธอ แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นของอาหารที่อาจสร้างความรบกวนแก่ผู้โดยสารคนอื่นในพื้นที่เดียวกัน เสียงสะท้อนจากโซเชียลมีทั้งคอมเมนต์เชิงตำหนิ อาทิ มองว่าไม่เหมาะสมกับสถานที่สาธารณะ และควรเลือกอาหารที่ไม่ก่อให้เกิดกลิ่นแรง ขณะที่บางข้อความก็ถึงขั้นบอกว่า เป็นพฤติกรรมที่ขาดความเกรงใจต่อคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายความคิดเห็นที่ออกมาปกป้อง มองว่าเธอเพียงแค่เลือกกินในสิ่งที่ชอบ และไม่ได้ทำผิดกฎแต่อย่างใด ดราม่าครั้งนี้จึงแบ่งผู้คนออกเป็นสองฝั่งชัดเจน บางคนมองว่าเป็นเรื่องเล็กที่ไม่ควรถูกขยายเกินจริง ขณะที่อีกฝ่ายย้ำเรื่องมารยาทสังคมในพื้นที่สาธารณะ ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ลำไยไหทองคำถูกจับตา และกลายเป็นประเด็นพูดถึงไปทั่วโซเชียลอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ